รวม ห้า มือถือที่เหมาะกับสายกล้องจ๋าในราคาไม่เกิน หกพัน บาท สวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมโมลิอัพกันอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำ ห้า มือถือที่เหมาะกับสายกล้องจ๋าในงบประมาณไม่เกิน หกพัน บาท ซึ่งแต่ละรุ่นที่จัดมานะครับบอกได้เลยว่าก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นของทีมงานนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้ครับไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด และขอบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าอันดับที่หนึ่งไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับ ซึ่งมือถือในสายกล้องเนี่ยต้องขอบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลเลยครับว่าใครเนี่ยจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน ห้า อันดับเนี่ยจะมีรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ Let's go Oppo A สามสิบเอ็ด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ถ้าใครนะครับอยากจะได้หน้าจอที่ความละเอียดเยอะหน่อยรุ่นนี้ก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ น่าเสียดายที่พอร์ตการเชื่อมต่อไม่ใช่ ยู เอส บี Type C นะครับ อาจจะมองไว้เป็นข้อสังเกตก็ได้ส่วนในเรื่องการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android เก้า Pie ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกมาด้วยกับเลนส์มาโคร สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่ทำไมมันแค่ สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ทำไมมาอยู่ใน ห้า มือถือสำหรับสายกล้อง ต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนครับว่า สิบสอง ล้านพิกเซลของรุ่นนี้เนี่ยถ่ายออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และในงบประมาณนี้ครับ รุ่นนี้ก็สามารถจัดเก็บรูปภาพหรือวิดีโอได้เยอะมากๆ เพราะว่าให้รอมมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ น่าจะคุ้มที่สุดแล้วในงบประมาณนี้เนาะส่วน skin tone ครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ใช้ Oppo น่าจะรู้ว่า skin tone ของรุ่นนี้เนี่ยจะออกแนวอมชมพูนิดนึง ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนไทยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ เอ ไอ Beauty ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์โดยรุ่นนี้ครับจะเป็นความจุจะอยู่ที่ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาร้านค้าทั่วๆไปครับ ตอนนี้จะขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาท ส่วนถ้าเป็นราคาจาก Official Store ตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย และนี่ก็คือ Oppo A สามสิบเอ็ด Samsung Galaxy A สามสิบ S รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ใครที่ติในด้านของความละเอียดนะครับ ก็จะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึง เพราะว่าเป็นแค่ เอช ดี Plus แต่อย่าลืมนะครับว่ารุ่นนี้ให้หน้าจอมาเป็น Super AMOLED บอกได้เลยว่าสีสันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ในส่วนเรื่องการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android เก้า Pie นะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบ ได้แล้ว ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Samsung ส่วน ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม พี สอง ซึ่งการใช้งานทั่วๆไปครับ บอกได้เลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ แต่ว่าน่าจะไม่เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นเกมโดยตรงสักเท่าไหร่นะครับมาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สาม ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกไปด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก ห้า ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate พูดถึงในด้านของกล้องนะครับ Samsung เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับ ที่ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลย ถ้าพูดในเรื่องของภาพถ่ายหรือว่าในงานของวิดีโอ ซึ่งเจ้าตัว เอ สามสิบ เอส ตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีในด้านของภาพนิ่ง และก็วิดีโอเป็นอย่างมากเลยนะครับ skin tone ของ Samsung นะครับ ก็จะออกชมพูอมเหลืองนิดๆ บอกได้เลยว่าคนไทยหลายคนเนี่ยชอบใจมากๆเลยนะฮะ รวมไปถึงผมด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ อาจจะมองว่ากล้องหน้าของ Samsung เนี่ย เอ ไอ Beauty เขาทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ แต่ Samsung ครับก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ service ของเขาค่อนข้างที่จะดีมากครับ เวลามีอะไรพังมาครับ เราก็สามารถนำเข้าศูนย์แล้วก็รอไม่กี่วันก็ได้เครื่องกลับมาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า service ของ Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยนะครับ บริการต่างๆ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเอาไปถ่ายรูปแล้วก็ชอบ service ของเขาด้วยเนี่ย เอ สามสิบ เอส ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาร้านค้าทั่วๆไปครับจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ Samsung Galaxy A สามสิบ S Huawei Y เจ็ด พี รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกตินะฮะ โดยพอร์ตการเชื่อมต่อครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้มันปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ควรจะเป็น Type C ได้แล้ว รุ่นไหนที่ยังเป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android เก้า Pie ครอบทับมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันเก้า ส่วน ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ ต้องขอย้ำในตรงนี้นะครับว่าสำหรับหัวเว่ยเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี Google Mobile Service นะครับแต่จะเป็น Huawei Mobile Service แทนนะครับดังนั้นรุ่นนี้ครับก็จะมีข้อสังเกตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไม่มี Google Mobile Service เนี่ยแอปแต่งรูปบางแอปเนี่ยก็อาจจะไม่มีให้โหลดนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบถ่ายรูปแล้วนำภาพมาแต่งเพิ่มเติมนะครับอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะฮะมาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สาม ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน และก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าพูดถึงในเรื่องกล้องอย่างเดียวนะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่แพ้รุ่นไหนๆเหมือนกันครับ นอกจากที่จะได้ความละเอียดเยอะแล้วเนี่ย ความชัด ความสว่าง ความสวยงามของภาพรุ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันครับ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่ารุ่นนี้อยู่ในงบประมาณไม่ถึง ห้าพัน บาทด้วยซ้ำนะครับ แต่รุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าถ้าพูดในเรื่องของกล้องเปรียบเทียบได้กับรุ่นที่อยู่ในงบประมาณ หกพัน บาทได้เลยนะครับสำหรับ Huawei Y เจ็ด พี ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าข้อสังเกตที่ใหญ่หลวงเนี่ยก็จะอยู่ที่ไม่มี Google Play Service นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะโหลดแอปต่างๆ แอปแต่งรูปหรือว่าแอปพลิเคชันที่จำเป็นจะต้องโหลดจาก Google Play Store เนี่ยรุ่นนี้ก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับส่วนในเรื่องของราคาครับ ความจุรุ่นนี้จะมีขนาดเดียวก็คือรุ่น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะขายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาท ถึง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นราคาจาก Official Store ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ และนี่ก็คือ Huawei วาย เจ็ด พี Realme หก ไอ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ก็รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีกระจก Gorilla Glass สาม ครอบทับมาด้วยนะครับ จะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทนทานรอยขีดข่วนมากยิ่งขึ้น พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ ส่วน ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ Macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้านะครับจะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุ จุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องครับ จะไม่จับรุ่นนี้มาก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนอกจากที่จะให้ความละเอียดมาเยอะแล้ว ให้ระยะเลนส์มาถึง สี่ ระยะแล้วเนี่ยภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาครับของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ skin tone ของรุ่นนี้ครับจะมีความแอบคล้าย Oppo นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะชอบหรือเปล่า แต่ว่ารุ่นนี้ครับจะทำได้ดีในด้านของความสว่างครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพในที่ที่แสงน้อยครับ รุ่นนี้จะทำได้ดีมากๆ นอกจากนั้นแล้วครับความละเอียดของภาพเนี่ยก็ยังไม่แพ้กันด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่อวยขนาดนี้ทำไมไม่จัดไว้อันดับที่หนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องกล้องเนี่ยมันอยู่ที่คนชอบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ย้ำอีกทีว่าการจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับ ถ้าเป็นความจุที่แรม สาม กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ราคาจาก Official Store เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีงบเกิน หกพัน ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็จะสามารถอัปเกรดเป็นเจ้าตัวแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ได้นะครับ โดยถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ก็จะขายอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถึง หกพัน ต้นๆ แต่ถ้าเป็นราคาจาก Official Store นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ และนี่ก็คือ Realme หก ไอ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม รุ่นนี้ก็จะมีข้อดีในด้านของที่มีกระจก Gorilla Glass สาม แถมมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทานและก็รอยขีดข่วนเนาะ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android เก้า Pie ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Snapdragon หกหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สี่ ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็อีกหนึ่งเลนส์นะครับ สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นี่ก็จะมองไว้เป็นจุดเด่นนะครับ ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับสำหรับ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ รุ่นนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ เจ้าตัวนี้ก็มองไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ได้นะครับ ส่วนในด้านภาพถ่ายครับ บอกได้เลยว่าสำหรับ Oppo เนี่ยก็จะมี skin tone ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือจะมีความอมชมพู นิดๆบอกได้เลยว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยชอบมากๆ โดยเฉพาะกล้องหน้าครับบอกได้เลยว่าการเกลี่ยสีของเขาเนี่ยทำได้ดี แล้วก็ เอ ไอ Beauty ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจคนไทยนะฮะนี่ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ส่วนใครนะครับที่ทักท้วงว่าพี่ทำไมอันดับหนึ่งเนี่ยความละเอียดกล้องมันอยู่แค่ สิบสอง ล้านพิกเซล อย่างที่ผมบอกไปครับว่าในด้านของกล้องเนี่ยมันอยู่ที่คนจะชอบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน อย่างผมเนี่ยชอบ skin tone ของทาง Oppo มากกว่า ถึงมันจะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแต่ว่าความสวยงามของภาพความสว่าง แล้วก็ความละเอียดที่ถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณาตรงที่ว่าความละเอียดของภาพมันแค่ สิบสอง ล้านพิกเซล ถ้าจะนำภาพไปปรับแต่งเพิ่มเติมในคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรที่มันสเกลใหญ่ๆเนี่ย เจ้ารุ่นนี้ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับ Realme หก ไอ นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับ Oppo เอ ห้า เนี่ยจะเป็นสายแบบว่าถ่ายรูปแล้วสามารถอัพลงโซเชียลได้เลย ไม่ต้องไปปรับแต่งเพิ่มเติมครับ ส่วนใครอยากปรับแต่งเพิ่มเติมถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ว่า เอ ไอ ของเขาเนี่ยทำมาให้อยู่แล้ว มันสะดวกแล้วก็รวดเร็วต่อชีวิตมากๆเลยนะครับ มาดูในแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับ โดยความจุของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปครับ ตอนนี้ก็จะขายอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทไปปลายๆนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันเลยครับ และนี่ก็คือ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ ห้า มือถือที่เหมาะกับสายกล้องจ๋าในราคาไม่เกิน หกพัน บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหน และก็ชื่นชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดเนาะและก็ที่ผมจัดมาเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและก็ของทีมงานนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าในด้านของกล้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากัน เราไม่สามารถบอกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันดีที่สุด คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อนะครับจนกว่าคุณผู้ชมจะได้ลอง test เองนะครับคุณผู้ชมสามารถหาดูได้กับ วี เอส ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าในด้านของกล้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเนาะจะให้ผมบอกว่าผมชอบแบบนี้แล้วคุณผู้ชมจะต้องชอบตามผมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับโหยาวมากแล้ว ฝากคุณผู้ชมครับกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream มาเลยอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.